อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO Ford นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับก็หลังจากหยุดเที่ยวเทศกาลสงกรานต์เป็นไงกันบ้างครับ เดินทางกันด้วยความปลอดภัย แล้วก็อยู่บนความไม่ประมาทนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ถ้าท่านใดต้องการความปลอดภัยแบบเหนือชั้นยังไงก็ฝาก Ford ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับอย่างที่เรียนแจ้งเลยว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับผมมีโปรพิเศษนะครับที่จะนำมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO Ford ของผมนะครับกับวันนี้เลยครับเจ้าตัวข้างผมเลยครับสีดำทะมึนดุดันนะครับหล่อแบบไม่เกรงใจใครคันนี้เลยนะครับกับ EVEREST นะครับ Sport บวกแพ็กเกจนะครับคันนี้เลยครับคุณลูกค้ากับโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าไป แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับเหมือนเช่นเคยยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับผมจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครมาครับคุณลูกค้าเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูสเปค เดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับว่าสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับของ EVEREST เราเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความพิเศษของตัวบวกแพ็กเกจเนี่ยให้อะไรเพิ่มเติมมาจากตัวที่เป็นตัวธรรมดาบ้างโอเคครับไปรับชมกันเลย มาครับก่อนจะไปรับชมนะครับสเปคเดิมๆนะครับที่มาจากโรงงานแล้วก็ความพิเศษของตัวรุ่นบวกแพ็กเกจนะครับในรุ่น EVEREST Sport บวกแพ็กเกจนะครับราคาค่าตัวนะครับของเจ้า EVEREST Sport บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งราคานี้จะยังไม่รวมสีพิเศษนะครับคุณลูกค้าเป็นราคารุ่นที่เป็นตัวบวกแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นครับสำหรับวันนี้เลยที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้านะครับท่านนี้เลยนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับคุณลูกค้าที่ ห้า ปีหรือ หกสิบ งวดครับเพียงแต่คุณลูกค้านะครับดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหรือท่านใดที่ชอบในการตกแต่งนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งทุกคลิปครับในการ custom ของทาง Ford เรานะครับจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการตกแต่งเข้าไปด้วยนะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่ครับคุณลูกค้า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือฟรีชุดแต่งด้วยนะครับท่านใดที่สนใจหลังไมค์เข้ามาเลยครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาเดินดูสเปคที่มาจากโรงงานนะครับรอบคันนะครับผมว่าตัวบวกแพ็กเกจให้อะไรมาบ้างนะครับแล้วมีความพิเศษอย่างไรและน่าใช้ขนาดไหนไปครับเดี๋ยวไปรับชมกัน มาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยครับคุณลูกค้านะครับความพิเศษของรุ่น EVEREST Sport บวกแพ็กเกจนะครับ EVEREST Sport เองเนี่ยความพิเศษที่เหนือขึ้นมาจากรุ่นอื่นนะครับจะมีคำว่า EVEREST นะครับที่ฝากระโปรงนะครับบวกมากับนี่เลยครับ กระจังด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวเส้นคาดกระจังนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับไฟแบบ แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี แบบอัตโนมัตินะครับสีขาวนะครับพร้อมกับไฟ Daytime นะครับรูปแบบ C-Cam ที่ให้มาด้วยนะครับคุณลูกค้าและสิ่งที่ผมเรียนแจ้งครับตัวบวกแพ็กเกจนะครับที่มีเหนือขึ้นมานะครับจากรุ่นสปอร์ตธรรมดานะครับในรุ่น EVEREST เองเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับด้านหน้าที่จะเห็นเลยเห็นไหมครับกล้องมองมุมอับด้านหน้านะครับอ่าอยู่ในโหมดกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมกับนี่เลยครับเรดาร์ตรวจจับวัตถุในด้านหน้าด้วยนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าสเกิร์ตล่างด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับเฉกเช่นเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับคุณลูกค้าเป็นลูกแก้วแล้วแล้วก็มีห่วงลากจูงมาให้จากโรงงานนะครับสองจุดเลยนะครับและเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับทั้งหมดสี่จุดที่ให้มาจากโรงงานเลยครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับหนึ่ง นะครับสอง สาม สี่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ EVEREST Sport บวกแพ็กเกจเพิ่มมาให้นะครับคุณลูกค้าและนี่ครับเรดาร์นะครับที่อยู่ ที่ตัวกระจกนะครับเห็นไหมครับ มีเฉพาะในรุ่นที่เป็น EVEREST Sport บวกแพ็กเกจเท่านั้นนะครับคุณลูกค้ารุ่นสปอร์ตธรรมดา ตัวพวกนี้จะไม่มีมาให้นะครับอันนี้คือความพิเศษเลยครับที่ EVEREST Sport บวกแพ็กเกจกับทางคุณลูกค้านะครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูด้านข้างกันนะครับว่า EVEREST Sport บวกแพ็กเกจให้อะไรมาบ้างไปครับไปรับชมกัน มาดูในส่วนของด้านข้างด้านหน้าเลยนะครับเห็นไหมครับว่าล้อนะครับจะเป็นล้ออลลอยรมดำมาจากโรงงานแล้วนะครับคุณลูกค้านะครับรัดมากับยางนะครับ กูดเยียนะครับ รุ่น Wrangler นะครับอ่ายางขนาด สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับคือขอบเนี่ยเป็นยี่สิบนิ้วนะครับรัดมากับยาง สองห้าห้าทับห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นยางที่มีเกรดค่อนข้างพรีเมียมมากเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนแจ้งครับคุณลูกค้า EVEREST เองทุกรุ่นนะครับปีกนกอิสระบนล่างนะครับเป็นเหล็กหล่อนะครับค่อนข้างมีความใหญ่บึกบึนนะครับเหมาะสมกับสมรรถนะและน้ำหนักของตัวรถนะครับคอยสปริงตัวใหญ่นะครับเห็นไหมครับลูกค้าปีกนกล่างนะครับปีกนกบนนะครับคุณลูกค้าคอยสปริงตัวใหญ่พร้อมกับโช้คที่เป็นแบบ monotube หน้าหลังด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่าในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้า EVEREST Sport บวกแพ็กเกจตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติแบบหกสปีดนะครับและความพิเศษของรุ่นสปอร์ตที่เป็นบวกแพ็กเกจอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับว่าสปอร์ตบวกแพ็กเกจเองเนี่ยมี lane keeping lane centering นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆที่มีอยู่ในรุ่นที่เป็น High End ขึ้นไปเพราะฉะนั้นระบบเบรกของเจ้าสปอร์ตบวกแพ็กเกจคันนี้นะครับจะเป็นระบบเบรกไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่า Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับคุณลูกค้าอันนี้คือความพิเศษเลยครับที่ EVEREST Sport บวกแพ็กเกจให้มานะครับจากตัว ธรรมดาที่เป็นหม้อลมเบรกธรรมดาอัปเกรดขึ้นมาเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะครับให้ความแม่นยำความเสถียรในการเบรกและระบบพวก lane keeping lane centering ที่มีอยู่ในตัวรถตัวนี้นะครับจับคู่กับระบบเบรกไฟฟ้าตัวนี้แจ๋วจริงๆครับคุณลูกค้าอยากให้ลองสัมผัสกันจริงนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับคีบข้างก็จะระบุคำว่าเทอร์โบนะครับอ่าถัดมาครับกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี และกล้องมองมุมอับนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยพร้อมกับไฟเวลาเราเปิดขึ้นรถนะครับคุณลูกค้ากระจกบานกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมกับ blind spot ที่อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับเวลาคุณลูกค้ามีรถแทรกเข้ามาในมุมอับ blind spot ก็จะติดเตือนเป็นไฟสีส้มขึ้นมาให้เราทราบว่ามันมีรถอยู่ในมุมอับแล้วนะครับคุณลูกค้าอันนี้คือความพิเศษเลยครับที่สปอร์ตบวกแพ็กเกจให้มานะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีเขียนคำว่าสปอร์ตนะครับพร้อมกับบันไดเป็นชิ้น พี วี ซี นะครับผิวหยาบกันลื่นด้วยนะครับ ราวหลังคาด้านบนของรุ่นสปอร์ตเองก็จะเป็นราวเตี้ยนะครับติดกับตัวบอดี้รถนะครับไม่ได้เป็นราวสูงเหมือนพวกรุ่นไทเทเนียมหรือว่ารุ่น Wildtrak นะครับอ่าขอบกระจกเองก็จะเป็นชิ้นดำนะครับเพราะว่าสปอร์ตเองจะให้อารมณ์แบบดุดันนะครับ แล้วก็ออก หล่อๆนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยมาครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีโลโก้นะครับของตัว Ford นะครับเหนือขึ้นมานะครับสปอยเลอร์นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นปีกยื่นออกมาค่อนข้างหล่อเฟี้ยวพอสมควรเลยแล้วก็มีชุดแต่งด้วยครับคุณลูกค้าอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับชุดแต่งวิกเตอร์เวลาใส่เข้าไปที่ตัวสปอยเลอร์ตัวนี้มันจะยื่นออกมาอีกให้ความสปอร์ตพรีเมียมเป็นอย่างมากนะครับคุณลูกค้าบวกกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับท่านใดที่เคยถามว่าหูฉลามยังต้องมีเสาอากาศไหมมีครับขึ้นอยู่กับทางคุณลูกค้าเลยครับจะใส่ไม่ใส่แล้วแต่ท่านเลยแต่ออกจากโชว์รูมเราทุกคันผมใส่ให้ทุกคันครับไม่ต้องห่วงอ่าถัดลงมาครับไฟนะครับที่อยู่ด้านท้ายนะครับจะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะครับคุณลูกค้าจะเห็นว่าที่ตัวบอดี้รถนะครับและตัวฝากระโปรงเองจะมีเส้น แอล อี ดี ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟถอยหลังไฟผ่าหมากเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับบวกมากับตัวหนังสือคำว่า EVEREST นะครับที่อยู่ในชุดไฟด้านท้ายแล้วความพิเศษของโคมไฟที่เป็น EVEREST นะครับทุกรุ่นนะครับจะเป็นสองชั้นนะครับชั้นแรกจะเป็นคล้ายๆตัว แผ่นอะคริลิกนะครับด้านในจะเป็นอีกชั้นหนึ่งซึ่งถ้าสมมุติเราไปกระแทกอะไรเนี่ยจะมีแค่ชั้นแรกก่อนที่ได้รับความเสียหายตัวนี้เปลี่ยนราคาไม่แพงนะครับคุณลูกค้าบวกมากับนี่เลยครับกล้องมองหลังนะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วยนะครับและเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับอีกสี่จุดนะครับที่ติดตั้งมาให้นะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าหนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยครับสำหรับรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะครับที่เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเท่านั้นและชุดช่วงล่างหลังนะครับของ EVEREST ทุกรุ่นเห็นไหมครับ เป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์นะครับอันนี้คือความพิเศษของรุ่น EVEREST เลยแล้วก็โช้คเองก็วางนอกสุดแชสซีนะครับเป็นโช้คแบบ monotube ด้วยนะครับคุณลูกค้าสวยงามหล่อลงตัวจริงๆครับสมฐานะจริงๆครับสำหรับเจ้ารุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจคันนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับราคา หนึ่งห้าหกห้า ครับ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับตัวรุ่นบวกแพ็กเกจและโปรพิเศษครับที่ผมจัดให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับที่ ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือนนะครับเพียงคุณลูกค้าดาวแค่เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหรือท่านใดที่ต้องการดอกเบี้ยพิเศษด้วยพร้อมชุดแต่งด้วยทักมาเลยครับมาพูดคุยกันเลยครับผมมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับพร้อมกับฟรีชุดแต่งด้วยท่านใดสนใจรีบทักครับโปรดีๆมีจำนวนจำกัดครับมีไม่เยอะนะครับคุณลูกค้าสนใจรีบทักมาเลยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาไปเจอกับเจ้ารุ่น EVEREST Sport บวกแพ็กเกจอันนี้เป็นเดิมๆนะครับยังไม่ได้มีตกแต่งท่านใดที่สนใจนะครับในตัวรุ่น EVEREST Sport บวกแพ็กเกจนะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหกสิบ งวดหรือจะเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีชุดแต่งทักมาพูดคุยครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกท่านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาติดตามกันว่าผมจะมีโปรโมชั่นแล้วก็ EVEREST หรือ Ranger รุ่นไหนมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าช่อง BRUNO Ford ของผมได้รับทราบรับชมกันอีกสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ